ไวรัสไวไล ข่าวคนป่วยตายในโลก โรคโควิดหนึ่งเก้าข่าวน่ากลัวแต่ยาน ผู้บ่าวตัดผม กับสาวเสริมสวย ตกงานโรคระบาดลามเพื่อรัฐบาล เหตุยากเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นำท่านผู้ชมมาที่ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ ร้านสุพลบาร์เบอร์อาจารย์สอนะครับ วันนี้ เอาอย่างหลังมาโชว์วันนี้โชว์การลับคมตัวนี้นะครับส่งมาจากอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่ในกล่องจบไปแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปัตเตอร์เลียน ไร้สายนะครับฟันไทเทเนียมนะครับ สำหรับปัตเตอร์เลียนฟันปัตเตอร์เลียนมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นฟันเซรามิกฟันเหล็กแล้วก็ฟันไทเทเนียมฟันสแตนเลสนะครับวันนี้นำท่านผู้ชมมาชมการลับคม ฟันไทเทเนียมนะครับโดยเฉพาะเจ้า เอ เอส ชาเพนเนี่ยยี่ห้อ เอ เอส ชาเพนหรือว่าเครื่องลับคมขนาดเล็กยี่ห้อ เอ เอส ชาเพนนะครับ เอ เอส คืออาจารย์สอครับนี่ครับเบิ่งดีๆ ชาเพนคือการลับคมนะครับวันนี้จะเอาตัวนี้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอุปกรณ์ในการลับคม มีดังนี้ มีเครื่องลับคมครับตัวนี้นะครับ เครื่องลับคม นี่คือเครื่องลับคมเอชาเพน มีแปรงนะครับมีแปรงด้วยนะครับ มีแปรงตัวนี้ แล้วก็มีตัวจับตัวจับฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี ไขควงขาดไม่ได้ผมมัดไว้ผมยันผมเหตุหายอีกนะครับเอาเริ่มต้นเลยนะครับ ก่อนที่จะทำการลับคมทุกครั้งนะครับผมจะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนลับคมกับหลังลับคมนะครับนี่นะครับเอาสองเส้นนะครับ ก่อนลับคมกับหลังลับคมเปิดเครื่องแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ลักษณะนี้แปลว่าไม่คมนะครับ ขาดอย่างยากตรงเสียเขาเอื่นมาบ่คม ไม่คมนะครับ ลักษณะนี้แปลว่าไม่คมนะครับเราจะลับคมพวกฟันไทเทเนียมไร้ไร้สายในปัตเตอร์เลียนที่ไม่คมที่สุดนะครับ คือถ้ายังมีความคมอยู่เราจะไม่ลับนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เห็นข้อแตกต่างกันระหว่างก่อนลับและหลังลับนะครับ นะครับอันนี้คือไม่คมนะครับ ตัวสีเขาได้ อ่ะโอเคแปลว่าไม่คมผมปิดเครื่องครับผมจะปล่อยแล้ว อ่า ไขควงคลายตัวนี้ออกมาครับง่ายๆนะครับ วางน็อตไว้ตรงนี้นะครับ รายการสดนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับการลับคมปัตตาเลี่ยนด้วยเอชาเพนนะครับ เราจะค่อยๆแกะนะครับไร้สายไม่เหมือนมีสายนะครับ อ่าโผล่ไว้แบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว ได้แล้วครับ ตัวบนนะครับตัวนี้นะครับตัวล่างตัวนี้นะครับสองตัวด้วยนะครับผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ นะครับเช็ดให้แห้งนะครับเช็ดให้แห้งก่อนก่อนที่จะทำการลับคม สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือผงลับคมนะครับก่อนที่จะทำการลับคมทุกครั้งต้องมีผงลับคมนะครับ นี่ครับเบอร์ สองร้อยยี่สิบครับปิ๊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 บสามมุมสี่มุมห้ามุมอ่าแล้วแต่นะครับแล้วก็ไกล่เกลี่ยนะครับไกล่เกลี่ยโดยใช้แปรงตัวนี้นะครับ เวลาทำความสะอาดใช้ด้านนี้เวลาไกล่เกลี่ยใช้ด้านนี้นะครับ ให้มันเสมอกันนะครับ สำหรับจานลับคมหน้ามันจะเรียบนะครับหน้าเรียบนะครับหน้าไม่เป็น เป็นร่องเหมือนกับ เจ้าอื่นนะครับเอชาเพนหน้าจะเรียบนะครับ อ่าใช้ผงลับคมเรียบร้อยแล้ว ผมจะเริ่มต้นที่ตัวนี้นะครับ ตัวบนก่อนนะครับเพราะว่าตัวบนมันจะละเอียดมาก นะครับวิธีจับจับแบบนี้ครับจับง่ายๆนะครับ คลิปปุ๊บอ่าแบบนี้นะครับโอเค เปิดเครื่องแล้วครับ ผมทำท่าเดียวครับผมทำหลายท่า ท่านี้ท่าเดียวก็จบครับ ขอให้ดูเป็นนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เน้นทางซ้ายนะครับทีนี้เน้นทางขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เน้นตรงกลางทีนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคได้แล้วครับ ประมาณนี้นะครับ ดูครับ ได้แล้วนะครับผมจะปัดแล้วครับปัดแล้ว วางไว้ตรงนี้นะครับโอเค ทีนี้ผมจะทำตัวบนนะครับ โอ้ตัวล่างนะครับตัวล่างจับแบบนี้นะครับ สนจิตสนใจนะครับ เอ เอช อา เป็นเครื่องลับคมนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์นะครับผมสอนให้ฟรีนะครับผมไม่คิดตังค่าสอนนะครับขอให้ท่านมีเครื่องลับคมนะครับกับอุปกรณ์อุปกรณ์ลับคมนะครับ อันนี้คือการลับคม เอ เอ ชาเพนง่ายๆนะครับ เราไม่ลับคมนานนะครับ เพราะว่าจะทำให้สะพาน สะพานคิ้วของฟันปัตตาเลี่ยนหมดนะครับ เราทำง่ายๆนะครับ ขอให้ดูเป็นนะครับ นี่ครับ ดูเป็นคือดูแบบนี้นะครับ อีกนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ น่าจะโอเคละ ได้แล้วนะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ โอเค ผมปัดแล้วครับ พร้อมที่จะประกอบแล้วนะครับ ปัดครับ ปัดฝุ่นผงลับคมออกนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เราจะไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการลับคมแบบแห้งนะครับ เพราะบางคนก็ไม่ชอบน้ำมัน มันสกปรกนะครับ ลับคมแบบห้ามแห้งนะครับ ซึ่งดีมากสำหรับฟันไทเทเนียมนะครับ ประกอบแล้วครับ มหันตภัยโควิดหนึ่งเก้า สงกรานต์สิเศร้าบ่ได้เน่าในปีนี้ ปีหกสามงดเล่นน้ำประเพณี ปีหกสี่สองปี ก็บ่ได้จวด ไว้หลักไว้ลาย คนบ่ตายน้ำโควิดดอก ย้อนหากินจนตอกหน้า กอกวอกตั้งใส่บ่มี เหลียวไปทางใด เงียบลูกค้าหายไปมิดซีรี โควิดข่าวนี้ หน้าปานผี โควิดหนึ่งเก้า เอาให้มันแม่นนะครับ อ่าโอเค เรียบร้อยแล้วครับ ลับคมเรียบร้อยพร้อมที่จะลองให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วครับ เปิดเครื่องอ่าทีนี้คือการใช้น้ำมันแล้วทีนี้นะครับหยอดสักหน่อยหนึ่ง หยอดบ่หลายครับ เอาชมนะครับชม นี่ละ เอาสักสองเส้นสามเส้น โอเคนะครับ ลับคมเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับอ่า คมไหมครับ นี่คือความคมของมันนะครับ ซ้ายขวา ขวาซ้ายนี่คือฟันไทเทเนียมนะครับ ตรงกลาง เอาสักห้าเส้นดีไหมหกเส้นดีไหมเจ็ดเส้นเอาเจ็ดเส้นไปเลยนะครับ นะครับ สำหรับฟันไทเทเนียมนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าความคมได้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟันไทเทเนียมยิ่งตัดยิ่งคมนะครับ แต่ถ้าตัดมากๆนานๆไปเอ่อมันก็สึกหรอเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าลับคมใหม่ๆ ช่วง หัวแรกสองหัวจะไม่เท่าไหร่นะครับมันจะดีหัวที่สามหัวที่สี่นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณครับสนจิตสนใจ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ สอบถามได้นะครับ ผมจะสอนให้ฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรไกรตัดหนัง กรรไกรตัดผม กรรไกรตัดผ้านะครับ ได้ทุกอย่างนะครับ สนจิตสนใจตัวนี้นะครับ เอ ชาเพน อย่าลืมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ตัวนี้ครับ ขอบคุณครับ